ค่ะนักเรียนที่รักทุกคน พบกับครูแป้นกรณิกามัทุระ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เมื่อวานเราได้ฝึกอ่านออกเสียงบทที่ 5 ทำดีอย่าหวั่นไหวกันไปแล้วนะคะ เรื่องกำลังสนุกเลยค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันต่อให้จบเลยค่ะ
สิ่งที่นักเรียนต้องใช้เรียนในวันนี้ก็คือหนังสือเรียนภาษาพาที และแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 67 เรามาฝึกอ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะพร้อมกันเลยค่ะ โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะรา พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ คืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียงไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตาพาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู เป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องราวก็ได้จบไปแล้วนะคะเรื่องราวเนี่ยแต่งด้วยคำประพันธ์คือกลอนสี่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในโอกาสต่อไปค่ะนักเรียนก็เป็นบทร้อยกลองง่ายๆง่ายๆนะคะ วรรคหนึ่งก็มี สี่ คำหรือสี่พยางค์เราจึงเรียกว่ากลอนสี่ค่ะ วันนี้ ก็ได้จบลงอย่างมีความสุขนะคะ พ่อลูกก็ กลับบ้านอย่างปลอดภัยไม่หวั่นไหวต่อคำพูดวิจารณ์ของใครแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือ ทำดีอย่าหวั่นไหว หากเราทำดีแล้ว เรามั่นใจว่าเราทำสิ่งที่ดีถูกต้องแล้วแม้ใครจะพูดวิจารณ์การกระทำของเราเราก็จงอย่าหวั่นไหวต่อคำพูดนั้นๆ เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ยต่างคนต่างความคิดกันค่ะ นักเรียนคะวันนี้ ภาระงานที่นักเรียนจะทำก็คือ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่ 45 ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านค่ะ ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 และข้อที่ 6 นะคะดูกัน ข้อ 4 ระหว่างทางที่เศรษฐีพ่อม่ายและลูกชายเดินทางกลับบ้านเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง นักเรียนดูนะคะเขาจะให้นักเรียนตอบแยกเหตุการณ์ทั้งหมด 4 เหตุการณ์สรุปได้เลยว่าเหตุการณ์ที่ 1 คืออะไรคะ ก็จะได้คำตอบว่าเหตุการณ์ที่ 1 คือพ่อขี่ม้าลูกจูงม้ามีหญิงสาวว่าพ่อใจร้ายไม่สงสารลูก เหตุการณ์ที่ 2นะคะนักเรียน เดี๋ยวครูช่วยแนะแนวทางในการตอบนะคะ พ่อจูงม้าลูกขี่ม้า มีคนว่าลูกไม่รู้จักบุญคุณของพ่อ บวชเสียผ้าเหลือง เหตุการณ์ที่ 3พ่อและลูกชายขี่ม้าทั้งสองคน มีชาวบ้านด่าว่าใจร้ายม้าแบกหนักจนหลังแอ่นให้ไปตกนรกอเวจี เหตุการณ์ที่ 4พ่อและลูกชายลงจากหลังม้าเดินจูงม้ามีชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ว่าไม่บ้าก็เมาช่างโง่นักหนาค่ะข้อที่ 5ถ้านักเรียนเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อไม้นักเรียนจะเลือกกลับบ้านด้วยวิธีไหน พร้อมบอกเหตุผลประกอบ ตรงนี้ครูขอให้นักเรียนเป็นคนตอบเองตอบได้อิสระตามความคิดของนักเรียนเลยค่ะส่วนข้อที่ 6นักเรียนข้อที่ 6 หน้า 46 นะคะนักเรียนคิดว่านิทานที่ครูอาสาเล่าให้เด็กๆฟังให้ข้อคิดอะไรบ้าง ตรงนี้ ข้อคิดก็คืออะไรคะจากในเนื้อเรื่องก็คือ ทำดีอย่าหวั่นไหว หากเราทำดีแล้วก็จงอย่าหวั่นไหวต่อคำพูดของผู้อื่นเพราะแต่ละคนต่างก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเขียนด้วยลายมือที่สวยงามอ่านง่าย วันนี้ครูขอลาไปก่อนเจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ